น้องปายรู้ไหมว่าคลิปที่เราร้องเพลงดาวจรัสฟ้าน่ะ จะถึงหมื่นแล้ว อืม พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจเยอะมาก น้องปายเตรียมตัวเลย
อะไร ตัวอะไร
<laughs> เตรียมตัวดังไง ดังในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่า เออนั่นนั่นนี่นะ หมายถึงพ่อพ่อแม่แม่จะได้รู้จักเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เวลาเราไปหน้าเวทีเถือมีกำลังจงกำลังใจเฮ้าอย่างนี้สินะ
ยา
เอาจริงๆ
ยาหนูล่ะ
<laughs> เอา อยู่บนรถอยู่บนรถพี่เอาให้อยู่ ได้กินแน่นอนหายแน่นอน
<laughs>
<coughs> ทำอะไรก่อนนี่
เอาถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เอาแล้วไม่บอก
เอาบอกแล้วเออดีค่ะ
โอ้ย
<laughs> ทำไมชุดมันเป็นอะไร
เย็บชุดก็ไม่ได้ขาด
ชุดมันขาดเหรอ
มันหลุด เมื่อวาน
อ๋อ คือเก่งไทยเย็บชุดก็เป็น ไม่เก่งใครจะมาทำให้ใช่ไหม <laughs> ไม่มีพัดลมเหรอ
โอ้ยเมื่อวานก็นั่งเย็บนู่นนี่นี่ของนี่
อ๋อเหรอ
ของพี่ชายนี่
ของใคร
เป้าแตกพี่เอก
อ๋อเหรอ ของพี่ก็แตกนะ
<laughs> แล้วไม่เย็บล่ะ
เย็บไม่
เอามาให้เย็บมา
โอเค
หนูควรเปิดจากเย็บไหม
เอาเหรอเอาหนูเย็บจากเป็นเหรอ
ควรเปิดไหม ไม่ใช่ควรเย็บ ควรเปิดไหม
ควร ควร
พี่ชมพู่ก็ให้มาเย็บเมื่อวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะลงคลิปนี้ว่าใครมีอะไรพังไหมน้องปายซ่อม <laughs> จริง
เพชรหลุดก็เอามาให้เย็บ
ๆเหรอ ดีจังเลย
เปิดเลย เม็ดละ500
<laughs> รวยแล้วนั่นน่ะ
รวยตายเลยเม็ดเดียวก็รวยแล้ว
ชุดมันเป็นอะไรเนี่ยเอามาดูหน่อย
ไม่ได้ซักเลย เย็บเสร็จก็ซัก
โบมันขาด อ๋อ อันนี้มันหลุดเหรอ
ใช่
แล้วมันมีหางไหมชุดเนี้ย
นี่ไง
แค่นี้เหรอ
ใช่
ไม่หางยาวๆอ่ะ
ไม่มี
อ๋อ
มันเป็นชุดร้องเพลง
อ๋อ ใส่สปอนเซอร์อย่างเงี้ยเหรอ ใส่อ๋อ โอเค
ข้าวยังเนี่ย
กินแล้ว พี่กินขนมจีนพี่เปาไง หนูกินหรือยัง
กินได้2-3 คำ กินไม่ลง
ทำไม ไม่หิว ไม่อยากง่วง
มันก็หิวนะแต่ว่ากินไม่ลงมันเจ็บคอ
เหรอ อ๋อ มันเจ็บคอ
ไอ
แล้วยังร้องเพลงได้อยู่ไหมนี่
ดูเสียงตัวเองไอ ได้
ไม่ได้คงไม่ร้องอัดคลิปให้พี่หรอกเนาะ <coughs> มีคนชมก็เยอะ มีคอมเมนต์ไอ้นี่ด้วยแนะนำแน่นอน หนูเวลาหนูร้องเพลงมาว่านี่ก็ยังหนูฝ่าวนี่ไหม ที่สิเอาโตนู่นนี้ไกลๆเลยวันนี้ เอาไปไกลๆจากคนเลยบอกว่าทำสมาธิก่อน มันจะได้เพราะ
คนมันเยอะ
ๆเออ คนมาเยอะมันเพ่นพ่านแล้วแบบสมาธิเราบางทีมันหลุดมาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เพราะแหละ แต่บางทีแบบถ้าเราอยู่ในที่ที่มันสงบสงบหน่อยอย่างเงี้ยเออเราก็จะได้แบบหนูก็จะได้ไม่เขินพี่บางทีหนูอยากพี่อยากให้หนูนั่งร้องไปไม่ต้องคิดว่าอัดคลิปอยู่อะไรเงี้ย เผื่อมันได้อารมณ์ วันนี้เพลงอะไรนะ <laughs> ดาราคืนเดียวร้องได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ
ยัง
ไม่ค่อยไม่คุ้นหูไม่อะไรเลยเหรอ
ก็คุ้นหูแต่ว่าเรา ไม่ได้ร้องอ่ะ
เหรอ
ไม่
เปิดเนื้ออย่างนี้ร้องได้ไหม
ร้องยังไง
ดาราคืนเดียวรับบทนางฟ้าทั้งที่ก็มาจากสาวชาวดินเป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรี สลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางตามไฟแสงสี อยู่บนเวทีเคยได้ยินบ้างไหม เออหนูพี่ว่าหนูร้องได้นะเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงอีสานนะ
ขอเวลาหัดกัน
ได้เอาฝากแล้วนะฝากให้เป็นการบ้านแล้ว <coughs> รอฟังนะครับพ่อแม่แม่ผู้ใดที่ติดตามน้องปายถ้าฟัง ดาราคืนเดียว แล้วพรุ่งนี้จะเอาเพลงอะไรให้พี่
พรุ่งนี้
สะบัด
โอ้
<laughs>
สะบัดเลยเหรอ
ไม่ได้สะบัดมันใช้เสียง
เป็นเสียงเล็ก
อืมอียะ
อันนี้เพลงอะไร
เบิร์นอย่างเงี้ยเพลงเบิร์นร้องได้ไหม ได้เลยอะฟังทุกวัน <coughs> ทุกวันนี้หนูก็ร้องเปิดใจสาวแต่ ตัวน้องเป็นเออเอาเปิดใจสาวแต่ก็ได้ เออเนาะ เพลงในสต็อกหนูเพลงไอเขาเรียกว่าอะไรเพลงประกวดเพลงอะไรอย่างงี้พอมีบ้างไหมที่แบบเคยเราร้องมาแล้ว เหมือนพี่เคยเห็นช่องใคร ที่เขาแคปหรือว่าเขาอัดไอตอนหนูร้อง อยู่บ้านหรือว่าอะไรสักอย่างที่แบบร้องใส่ไมค์ร้องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่องใครลง มีไหมมีนะพี่เห็น
ของพี่ชาย
เอาเหรอ
ใช่
บางทีก็ เหมือนไปประกวดหรือเหมือนทำอะไรสักอย่างเพราะว่าสถานที่มันต่างกันพี่เคยเห็นอยู่แต่ว่ามันอยู่หลายช่องอ่ะ เหมือนเขาไปค้นหาแล้วก็มาลงหรือเปล่า
น่าจะใช่
เออก็แต่หนูไม่เคยลงใช่ไหม
ไม่เคย
อ๋อเขาไปหามาได้ยังไงวะ
นั่นเด็ก
<coughs>
แต่ได้คลิปมีประกวดก็มีนะแต่ว่ามันนานแล้ว
เนาะ
ตอนใส่ยังใส่ชุดนักเรียนนั่นน่ะ
เออเออเออ
ไปประกวด
เห็นคลิปซ้อมอย่างเงี้ยเหมือนคลิปซ้อมเหมือนอัดเองด้วยนะ
เรียน
หรือเป็นไลฟ์สดหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละมั้งหรือ
อัดเองด้วยเหรอ
เคยไลฟ์สดเหรอไม่รู้ว่ามันเหมือนตั้งกล้องร้องเพลงแล้วก็อัดเอง
ไหน
เป็นคลิปซ้อมหรือว่าคลิปร้องไม่แบบไม่ได้แต่งหน้าแต่งอะไรนะใส่ชุดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนซ้อมที่บ้านเหมือนซ้อมที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จำไม่ได้
พี่ดูหลายคลิปอยู่ <coughs> แต่มันไม่ใช่ช่องเดียวลงอ่ะมันหลายช่องลงพี่ก็นึกว่าหนูลงหรือเปล่า ไม่เคยลงใช่ไหมไม่เคยลงคลิปตัวเอง
มีแต่พี่ชายลง
<laughs> อ๋อโอเค แต่งหน้าแล้วเริ่มแต่งหน้าแล้ว
กินไหม
ไม่เอา ไอแตมไปไหน อ๋อไอแตมซ้อม อ้าวแล้วหนูไม่ได้เต้นเหรอเพลงนี้
อ๋อเราขึ้นฉากเราจะเต้นทำไม
อ๋อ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 
มาแล้ว
ไปไหนมา สวัสดีค่ะ หนูไปไหนมาโอ้เหงื่อแตกแล้วนะ
ซ้อมมา
เหรอ แล้ว
โชว์ใหม่
เขาจะขึ้นโชว์วันไหนเนี่ย
วันนี้
วันนี้เลยเหรอ
ไก่บอกว่าวันนี้
เอาไปแทนเพลงไหนไหมหรือว่าเอาไปต่อ
เอาไปต่อ
ต่อ
เพิ่ม
ต่อเพลงไอ้
เพลง
ลำเพลินชมทุ่งอ๋อ
อำเภอชมทุ่ง
ตัดเพลงเลยตัดเพลงไม่ปีออกหรือเปล่า
ไม่น่าจะเพิ่ม
อ๋อเป็นเพิ่ม เด็กๆเริ่มแต่งหน้าแล้ว
ไอ้เต้า
<laughs> อะไรนี่คืออะไร
มัน
ชีวิตขาดหวานไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ยเหมือนพี่เลย อ๋อมันเชื่อม
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยแล้วก็นี่ น้ำลำไย
มาแม่ซื้อมาให้
ชีวิตขาดหวานไม่ได้เลยจริง
แม่รู้จังว่าชอบน้ำลำไย เป็นคนชอบน้ำลำไยถามว่าจะกินทุกวัน
ๆพี่ก็ชอบ
นี่เขาชอบน้ำลำไยเพราะเขาลำไย
<laughs>
ลำไยตัวนี้แหละ
<laughs>
ชอบกินมากน้ำลำไยกินวันละแก้วก็พอ
แหมวันละแก้วเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ <laughs> มันต้องวันเว้นวันไหม
เอ้าไม่ มีวันนั้นอ่ะมีวันหนึ่งอ่ะกินวันละ 3 แก้วแก้วใหญ่มากด้วย
เขากินแค่น้ำลำไย เขากินแค่น้ำลำไยเรากินน้ำตาล
ชีวิตขาดหวานไม่ได้
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะกิน
แต่มันเหมือนพี่เลยพี่ชอบกินหวาน
น้ำลำไยกินแบบ
บางทีเหนื่อยๆแล้วกินหวานแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยตอนนี้
ใช่มันกินหวานถ้าเหนื่อยมากๆอ่ะมันกินน้ำเย็นไม่ได้นะไม่ต้องให้หายให้อันนั้นก่อนแล้วค่อยกินเพราะว่าน้ำหวานมันช่วยอันนั้นเลย
เออ อ๋อ นะเริ่ม หยุมหน้ากันเลยทีนี้อร่อยไหม
หวานชื่นใจ
สดชื่น <laughs>
อุ้ยเหมือนไข่เลย
อันนี้กินอันนี้ก็ได้มา ขอบคุณค่ะ <laughs> มีป้อนเลย
อุ้ย
คุณจำกินไหม ยังร้อนๆอยู่เลย
ไข่ไก่อะไข่ไก่
อันนี้คือของใครก่อน
มันไม่กินแล้วแบบหมด
อืม
ก็
ไม่ชาร์จ แล้วหนูไม่มีพัดลมเหรอ
ไม่หวานมากพอดีอ่ะ
เอา
เขาเอาพัดลมลง
ใคร
ไม่รู้
อ๋อ แล้วก็เราไม่มีใช้ แล้วไม่เขียนชื่อไปเหรอ
เขียนไว้แล้ว
เอ้าอหย่างวะ
เพราะนั้นช่วงนั้นไม่ได้ใช้เพราะมันหน้าหนาวทีนี้ว่าจะไปเอาเพราะมันหน้าร้อนแล้ว
อ๋อ หายแล้ว
ทีนี้ เอ้าพัดลมหายไปไหนวะ แสดงว่าเขาเอาลงแน่เลย
ใช่
ก็เลยไม่ได้ใช้
มันเหมือนแบบไม่ได้ใช้นานเขาก็จะคิดว่าไอ้นี่หรือเปล่าเขาเลยเอาลง
ต้องซื้อแบบหนูนี่ยัดฝรั่งเลย
เออนี่ต้องอะไรแบบนี้อันนี้ยัดเข้าลังเลย
อยากเอา
<coughs> เท่าไหร่
เคยซื้อ จะบอกว่า แบบนี้